สวัสดีครับ นะครับวันนี้ครูชายนะครับจะพาผู้ติดตามทุกท่านมารู้จักน้องเจ นะเจ
แจนค่ะ
แจนนะครับน้องแจน นะก็ น้องแจนก็ขับรถ มีพื้นฐานในการขับรถหัวลากอยู่แล้วนะครับ วันนี้ก็มาเรียน เอาใบขับขี่แล้วก็ทำ ถอยหลังด้วยนะครับในการถอยหลังน้องเขายังถอยไม่คล่อง เดี๋ยวให้มา ถามน้องแจนเลยว่า จากที่ถอยไม่คล่องแล้วมาเรียนกับครู2 วันเนี่ยถอยเป็นอย่างไรบ้างน้องแจนช่วย บอกเพื่อนๆหน่อย
ก็ ได้ทักษะขึ้นเยอะมากค่ะ ได้รู้ว่า จริงๆ step การถอยมันมียังไงบ้างแบบ มันก็เหมือนเราง่ายกว่าเดิมนิดนึง <laughs> เพราะว่าเรายังไม่เป็นเรายังไม่แข็งเรื่องการถอยด้วย
ครับ
แต่ก็ได้ทักษะขึ้นเยอะมากเลยค่ะ จากที่ถอยไม่เป็นเลยก็แบบ มาเรียน2 วันนี่คือเก่งขึ้นมากเลย
ครับ ก็ถอยท่า 45 เนี่ย เข้าซองช่องว่างด้านซ้ายนะครับก็จะเป็นท่ายากที่สุดน้องเจนเดี๋ยววันนี้จะให้น้องเจนโชว์ว่าถอยหลังเข้าจอดช่องว่างด้านซ้ายเนี่ยเกียร์เดียวนะครับครูชายสอนไปแล้วเดี๋ยวให้ผู้ติดตามมาดูกันว่าเกียร์เดียวเนี่ยสามารถเอารถเข้าไปได้หรือเปล่านะครับเดี๋ยวเชิญน้องเจนขึ้น รถแล้วก็ ถอยได้เลยนะครับเดี๋ยวดูกันไปสดๆนะครับไม่มีการตัดต่อเนาะ ครูชายไม่มีการตัดต่ออยู่แล้วครับ ขึ้นรถนะครับคาด belt เรียบร้อยนะครับทุกสิ่งทุกอย่างเราก็ต้อง safety ความปลอดภัยไว้ก่อน มาชมกันเลยนะครับ step เทคนิค นะครับในการถอย ทำอย่างไร นะ อันนี้ก็คือ step เนาะในการที่จะถอยเข้าด้านซ้ายเราต้องหมุนพวงมาลัยด้านขวาก่อน นะครับ พอหมุนขวาปุ๊บองศาได้นะครับองศาด้านหลังได้เราก็คือล้อ นะครับ ทั้งหมดเลยนะครับไปด้านซ้าย คือล้อหมดไปด้านซ้ายน้องเจนก็จะถอยเข้าไปครับ ตัวนี้จะเป็น trick นะครับเทคนิค นะครับ รวบรวมมาแล้ว นะครับเรียน2 วัน ขับเป็นแน่นอน 100% นะครับการันตีให้เลยนะครับเนี่ยเราดูกันสดๆเลย นะครับ เกียร์เดียวนะครับเราไปขนส่ง ถ้าสอบท่านี้ใช้เกียร์ได้ไม่เกิน7 ครั้ง แต่มาเรียนกับครูชายแล้ว เกียร์เดียวครับ ใครอยากรู้ลึกรู้จริง นะครับมาได้เลยครับที่โรงเรียนสอนขับรถแอดวานซ์ศรีราชา ครูชายยินดีนะครับครูชายยินดี ที่จะสอนเทคนิคให้ นะครับเรามาดูกันนะว่าเกียร์เดียวเนี่ย เข้าแล้วเป็นอย่างไรนะฮะ เข้าแล้วเป็นอย่างไร พอเรา ทำคลิปเนาะน้องเขาก็จะมีการตื่นเต้นประมาณนิดๆนะครับ แต่ นะครับทำได้แน่นอนนะครับเพราะว่าทริค เราได้ทำการสอนไปหมดแล้วว่าขับอย่างไรให้ปลอดภัย นะครับเรียบร้อยนะครับอันนี้คือจบแล้วนะครับ ก็ เป็นการที่สวยงามมากๆนะดูกันเลย ดูกันสดๆนะครับ นี่ก็จะทำการขับออกนะครับจากช่องว่างด้านซ้าย แล้วก็จะไปต่อนะครับท่าอีกท่าหนึ่งก็จะเป็นท่าเดินหน้าถอยหลัง ในทางตรง เดินหน้าถอยหลังทางตรงเลยครับ ก็ให้ชมบรรยากาศนะครับภายในสนาม ของโรงเรียนสอนขับรถไฟฟ้าเราเนี่ย ก็จะมีพื้นที่กว้างขวางนะครับในการฝึกหัด นะในการฝึกหัดขับได้ ท่านี้นะครับคือท่าปราบเซียน ท่าปราบเซียน ใครขับรถเป็นแล้วหางยาวแล้วนะครับมาเดินหน้าถอยหลังครั้งเดียวเนี่ยยากมาก ยากมาก เดี๋ยวมาดูนะครับครูสอนไปแล้วว่า จะเป็นอย่างไรนะครับในการถอย นะครับ ถอยแล้วเรารู้ว่าไม่ปลอดภัยนะฮะให้เรายืดนะครับยืดแล้ว ตั้งลำใหม่แล้วถอยใหม่นะครับ ขับยังไงก็ได้นะครับขออย่าให้เบียดให้ชน นะแต่เทคนิคนี้ครูได้สอนไปหมดแล้วนะครับ ดูการถอยนะครับนิ่งมาก นะ เห็นเขาบอกกันมานะครับคนขับรถเป็นนะฮะเจอหางสั้นนะครับขับยากมากเพราะมันเร็ว นะ ขับยากมาก นะแต่สำหรับครูแล้วก็มีทักษะในการขับครูก็เลยไม่ค่อย ทราบถึงว่าการขับยากหรือไม่ยากนะครับ โอเค นะครับก็ ฝากหน่อย
ฝาก TikTok แจนแจนด้วยนะคะฝากติดตามด้วยค่ะ
โอเค โอเคนะครับก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ